ก็ขาจะเปินตอนญาติโยบที่มาจากองค์การบริหารส่วนตำบลสมัยสามนะสัตหีชบชนบุรีพระอาจารย์ก็เคยพานักเรียนนะไปเที่ยวแถวนั้นมาสัตหีบก่อนโรงเรียนบาภไย่ตะโบที่สอบอยู่ก็ไปเที่ยวไปชมทนั้น วัดไัยหลวงัวถือว่า,ามีอายุเกือบร้อยปีอีก2ปีจะครบ100ปีในปีพุทธศักราช2506 9นั้นก่ตั้งมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช2 4 6 9ที่เราความเป็นมาหน่อยเพราะที่ญาติยกจะมาชมเที่ยวงานวัดไัยหลวงัวน,นีน้เป็นที่แจ้งมาในหนังสือเกี่ยวกับสินค้าใช่ไหม ผนท้องเรื่องของสินค้าภายในวันไดไผ่หลวงวัวหรือในเขตของตำบลบางกระเทนจึงองค์การบริหารส่วนตำบลบางกระเทนน,นในหน่วยงานก็ดูแลเรื่องผลิตภัณฑ์สินค้าต่งตางๆแล้วก็ชาวบ,บ้านในตำบลเขตบางกระเถนอำเภอสองพี่น้องนี้แล้วก็โดยรอบๆก็นําสินค้ามาจาน่หย <c oughs> ถือว่าเป็นศูนย์รวมจุดศูนย์รวมคือวัดไผ่หลวงัวมาตั้งแต่ดังเดิมการที่ <c oughs> วัยยาวัาจกร บางลุงพูดไปเมื่อก่อนตั้งมานานสมัยก่อนตั้งแต่สา้างองสมเด็จพระพุทธคดมทำให้วัดไผ่ลงวัวนนมีชื่อเสียงด้วยเหตุว่าสมัยนั้นรัชาการที่กวทั้งสเสด็จมาสวมพระเกียคนก็มีการบอกข่าวไปใหม้มากตามน้าหนังสือพิมพ์คนได้รู้จักแล้วก็มาเที่ยวกันเยอะสมัยก่อนมีใครเคยมาสมัยเรือด,ด่วนไหมรู้จักเรือด,ด่วนกันไหมเนี่ย เดินด่วนจากอุงเทพปตรงมาทางเรือก็พอมีคนมาเที่ยวเยอะสินค้ามันก็ตามมาตามคนเพราะนั้นใครจะพัฒนานะเรื่องสินค้ามันต้องดูเรื่องของดีมาสบายค่าค่าของนั้นก่อนเพราะมันมีความต้องการใช่ไหมเราถึงผลิตตามความต้องการ เมื่อมันมีความต้องการคนมาเที่ยวสมัยสมาเด็กๆก็ยังเคยมาเที่ยวมีข้าวเกียบมีอะไรข้าวโพดมีอะไรก็สิดทานท้องผิดอย่างมีปลามีอะไรก็เขามาขาดก็เป็นสินค้าในคนที่มาเที่ยวแล้วต้องการเยอะก็ซื้อไปเยอะเมื่อมันมีความต้องการขายได้คนก็ผลิตใช่ไหมก็ผลิตมาเพิ่มเติมขึ้นเรื่อยๆ สมัยก่อนก็มาทางเรือต่อมาก็พัฒนาขึ้นมีรถยนต์เข้ามายังไม่มีสะพานม,มีถนนก็มีแคร่รถยรถเข้าข้ามมาจนกระทั่งมีถนนตัดผ่านเมื่อวัดไทหัวจะเริญใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นปัจจุบันมีเนื้อที่ประมาณ250กว่าไร่จนเกือบท5 0ไร่แล้เนื้อท,ที่บริหารดูดี้ยังไม่รวมเนื้อที่ตำนออี่2ง ค่านะรวมด้วยก็เริลยแค่เพื่อน้ที่ท,ที่ใช้อยู่ใน,นเริเวณวัดไทยตัวเทนั้นนะเมื่อมีเนื้อที่มีการบริหารจัดการพุ๊บมีบุคคลมีคนมาเที่ยวม,มาชมมาดูปุ๊มาเที่ยวม,มาชมสิ่งต่อส้้างดูความยิ่งใหญ่ความเจริญเลยของพุทธศาสนาก็เิดนะ,ะระบบตลาดขึ้ซื้อขายสินค้าเทนะ่นั้นก็ผลิตสินค้า แล้วได้รับก,การพัฒนาจนในทุกคืคสมัยประมาณปี2000นะ40กวนะ่า40 3 40-45หน่ยณะท่านประธานศิลปะอาชาก็ได้นำงบประมาณมาพัฒนาวัดนะปรปับปรุงเรื่องเขื่อนหน้าวัดเรื่องถนนนะภายในวัดแล้วก็ปรปับปรุงเรื่อง้านค้าที่เคยตั้งกันเรียบเอ็กวัด เอาไปกระจายโซนให้เป็นระบบอ่าะจัดโซนเป็นระบบก็ประมาณสองร้อยกว่าล้านนะก็เกือบสามร้อยล้านแบ่งไปล็อกๆๆเป็นโซนๆนะไว้ก็มีโซนของโอนท็อปเกิดขึ้นด้วยนะตั้งแต่สมัยนู้นเลยมีโอนท็อปไหมก็จะเป็นบริเวณด้านของหลังปวดใหญ่นะโวดปวดร้อนย่อ แค่ใช้ในขาอาจะเห็นโบสถ์ใหญ่หลงังใหญ่ยมโบสถ์ร้อยยอดนั่นก็เป็นประวัติศาสตร์ังนก้นก็สมัยก่อนอบนข้อข้อท่านทำสร้าง,างามัจะสร้างมาใหญ่ที่สุดในโลกเลยโบสถ์พวกเราเพราะนั้นนั่นสร้างไว้ยิ่ใหญ่ยังไม่ได้ปิดทองแต่ได้ีิสุทามที่มาแล้วยังไม่ได้ฝังรูปนิดแต่กำลังดำเนินการตรงด้านหละนะังนั้น ก็จะเป็นโซนของสินค้าโอท็อปแต่ต่อมาต่อมาเนี่ยโอท็อปก็เกิดขึ้นก็คือเหตุความนิยวกับกาแลนดคือโอทอปในท้องที่เนี่ยไม่สามารถป้อนได้แต่ขอมีจำนวนน้อยก็เอาที่มาบ้างเหมนั้นก็เป็นโซนนั้นก็จะพบว่าเป็นสินค้าพวกตู้เตียงโตเครื่องจักรต่างๆและก็มาได้รับความนยมสูงก็คือสินค้าของถินคือโซนอาหารแห้ง คือที่บริยารดาวไปแล้วโซนประเทศพอสมัยก่อนที่นีเป็นพลูที่ลุกมาเพิ่มสองพี่น้องเนี่ยเป็นพื้นที่รุกกนนนร่แล้วก็มีเขาเรียกในข้าในาน้ำมีปลาในาน้ำมีข้าวปลาเยอะเมื่อปลาเยอะชาวบ้านจับได้เหลือเหลือจาัดก,การรับประทามาไปไหนก็ทำทำเหลือก็มาว,วางขายแต่ปกติตะกอนก็วางเป็นกระตากกร้าอะไรน,นะ ความในบริเวณคนเดินนะต่อมาที่ว่าเมื่อท่นานประหาศมาจัดโซนตลาดก็เลยจัดไปอยู่โซนนะเป็นโซนเรียกว่าโซนตะเคีนป่าย่าป่าม่งป่าล้าอะไรก็เป็นโซนเกี่ยวกับอาหารขึ้นมาแล้วก็มีโซนสินค้า้นที่มาร่วมดนะพอสมควรก็เป็นแ่ว่านั้นในพื้นที่ของตะบ,บนี้ย ในชิ้นส้นต่างที่ผลิตที่มาจากพื้นที่ในพื้นที่นอกพื้นที่ก็โดยมากก็หนาออมาเป็นจุดทั้งขายปริขายส่งที่วัดไทยบัวบางร้านขายเฉพาะนะปรินะขายส่งด้วยบริการออนไลน์ให้ญาติโยมด้วย,วยนะบางร้านออนไลน์ย้ายส่งเพราะน,น,นั้นเนี่ยก็จารพัฒนาการตรงนั้นก็เรื่อยมา ดฉะนั้นในตั้งแตนอย่งนั้นก็จนมาถึงประมาณปี2000ที่2560ทางกระทรวงพาณิชย์เข้ามาช่วยพัฒนาตั้งเป็นตลาดต้องชมก็มีงบประมาณลงมาให้200 0 0 0นบาทให้พัฒนาตรงตลาดโซนประติมโคนอะไรให้เรียบร้อยจัดเรื่องของการทำโซนทำความสะอาดติดป้ายร้านค้าต่างๆเป็นตลาดต้องชมถ้าโยนเข้าไป ดูเซิร์ชดูในตลาดต้อง,งอตรงของกระสวพคณิชย์ก็จะพบว่ามีของวัไดไผ่บัวติดในน,น,นั้นในชุบุรีมีสองแห่งก็คือของตลาดต้อง,งอตนงของกระสวงคาณิชยคือที่วัไดไผ่บัวกับที่วัดตาดีไหนซึ่งก็นำจัดนำสินค้าของ,องท้อมที่นะี่ของชาวบ้านมาเป็นอันดับที่หนึ่งที่จะมาจัดวางขายให้กับ บุคคลที่เข้ามาเที่ยวม,มาชมได้ซื้อหากับจ่ายหรือซื้อไปเป็นของฝากนะกับคนีิบานหรือว่ามามาแล้วอี้ของติดไม้ที่มือเกับไว้ฝากท่าท่ามาโนปิโยโบติผู้ให้ยอมเป็ี่นที่รักเพราะนั้นมาแล้วอย่าลืมขอเอาตังไปให้คนีิบานบ้างเพราะนั้นสุดท้ายอาหารนะปิแอโโยเรลลาปะทานก็หวังว่ามันจะได้ดูแลสุขภาพของเราให้ดีอย่าลืมอาหารมีสิ่อย่าง อาหารที่หนึ่งเรียกว่าอาหารที่เรากำลังกินเรียกว่าการกระอาหารคือคาพังอาหารที่สองเรียกว่าภาษาอาหารคือสัมผัสการที่เราได้สัมผัสนะสิ่งต่างๆการดูความสัมผัสการละมาเที่ยวมาชมเก็เป็นความจํเอาไปเป็นความคิดพัฒนาของเรานะเป็นตรงนั้นอาหารที่สามเรียกว่าปิญญาอาหาร อาหารคือวิญญาณของความรู้สึกของจิตใจเราเด้นับความปิติเอิกเบิกปากใจไปที่ไหนเบิกบานใจได้นั่นได้อาหารธรรมใจอาหารที่สามเรียกว่ามโนสังเกตกาอาหารอาหารคือธรรมะนำความดีงามที่เกิดในจิตของเราเมื่อไดปุ๊บเรามีความสุขได้ทานชานีชาตินาเพราะนั้นก่อนจะจบบรรยายในวันนี้ขอตั้งจิตดวงระดีที่ผ่องใสให้ยาิโยมทุกคนเบิกบานสันตาใจ ที่จิตใจจงสงบดังกำนัลอยากจะเลยซื้อป่วยให้ถูกหลายล้านเศษหากมีแฟนรักความใจดังสมความสุขร้อนทั้งหลายใจดังลมทุกคนจบสุขสันท์ทุกวันทุกเตือนขอขอบคุณท่านผีพระคุณเจ้าท่านอาจารย์สมชายมนาโปนะฮะ